ตรงเนี้ย
ก้มหน้าทำไม
ทานตะวันมันงอน ไม่งั้นก็ไปขับ เอ ที วี
ทำไมไม่เงย
อุ้ยไม่มีแล้ว
อ้า
มันสาย
ว
มองเข้าไปทำไม
แล้วเข้า
ก็เข้าไปใกล้ๆ
ไปวน
พี่คะเมื่อไหร่มันจะเงยหน้า
ไม่เงย
แม่ทำไมต้องคว่ำอย่างเงี้ย
พอพอให้แม่ใหญ่นุ่นให้แม่ใหญ่แกะ
เห็นแล้วนั่นแล้ว
แกเอามาดิ
เออ
ก็
ให้แม่ใหญ่ดูดิ
แกะแกะ
เออเออเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
น้องเมื่อไหร่จะเงย
อืม
น่ายังไม่ได้เปิดคลิปเลย
งอนอะไรพี่อ่ะ
เอ้ยเหมือนกันรถคันนั้นเหมือนกัน งอน
โอ้ยตายแล้ว
น้องเป็นไร อุ้ยต้องพูดสัญญาณมันไม่ชอบมันด้วย
งอนหมดแล้ว
งอนที่งอน
เนี่ยเขาทำให้คน
ดูนี่ดูดูตรงนี้ที่มีไหมเตยลองดูสวยทานตะวันตรงนี้
อืม
ไปนี่ไปนี่ก่อนก็ได้ค่ะ
ไปหาที่อื่นเรามาถึงทุ่งไร่ทานตะวันกันแล้วนี่นี่นี่สวยงาม แต่ไร่ที่แบบแอบเขา เดี๋ยวเปิดช่องก่อนสวัสดีค่ะพบกับช่อง Kukmy Family
เรื่องของที่ถ่าย
กล้องสดกล้องสดอ่ะ
ปอก็ได้
สองสาวเตรียมตัว เตรียมตัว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 
ถ่ายได้ไหมคะพี่
ฮะ
พี่ไม่รู้พี่คนส่งงาน
เออ โอเค
แม่ เฮ้ยชิงช้า
นู่นอุ้ยอ๋อนู่นไงนู่นไง
นี่ไงพี่มาสะพานอะ
สะพานเดี๋ยวต้องไปรอคิว
จะไปถ่ายต้องไปอุ้ย ไม่ได้
ไม่เห็นมีรถวิ่งเลยบนสะพาน
ช้างช้างป่า
ยังยังเป็นรอบ
ไม่อะ ไม่ให้ไปแล้วแหละ
ไม่ให้ไป เขาให้เลี้ยว
ๆมากันผิด
ว่า
เอาให้เลี้ยวก็ไม่ยอมเลี้ยว
ซิริบอกสมน้ำหน้า
เออ
เดี๋ยวเล่นน้ำก่อนตรงเนี้ย
เออถ่ายกันตรงนี้ก่อนนะ
ไม่เอาอ่ะกลัวน้ำอ่ะ
ลึกไหมเปล่า
อุ้ยพ่อเราจะไปยืนถ่ายตรงสะพานตรงไหนได้อ่ะ
เดี๋ยวมันก็มีถ้าเราไปตรงเขื่อนเตย
อ๋อพี่เรากำลังไป
นี่มันไม่ใช่
เพราะว่าพ่อเถียงซิริไปไป
โอเคพ่อเถียงสิริอืม อ่า มา มาเขาบอกให้เลือกโต๊ะเลยค่ะ ไปริมริมริม
เท่านั้นพอแล้วแค่นี้
มีดาราที่ไม่ได้รับเชิญ นี่ หันมา
อืมช่วยช่วยทำช่วยทำ
ไปแล้ ว รอ รอ มาดูเมนูอาหารนี่
นั่นแหละสองก้อนนั่นแหละ
สองสองสองเมนูอาหาร รายการอาหาร ร้าน บ้านบนดอย
บ้านบนดอย
อืม เดี๋ยวมาดูเมนูที่เราสั่งกัน
มันก็ได้บรรยากาศนะ
นี่ ดูปลาช่อนสุดยอด โอ้โห เครื่องเคียงนี่ยำปลาดุกฟู อันนี้อะไรกุ้งสามรส
โอเคโอเค
อันนี้หมึกนึ่งมะนาว
ยกให้
อืม ต้มยำ
ยกไปต้องพ่อเลยแม่ไม่เอาแล้วนะ
ต้มยำต้มยำอะไรนะ
มันไม่มีที่วาง
ต้มยำปลาบึกหรือปลาคัง ปลาบึก โอเค
เอาไหม
เอาหม้อหนึ่ง
เอาอีก
อร่อย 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 มากินสันเขื่อน ปลาสัก
นี่ไงกุ้ง
อ่า ใช่ แม่เอาเลย
แม่ไม่ยกตักให้ชิ้นหนึ่งสิเฉือนให้
อืมอืม อ่า อ่า หน่อยนึง
เออ ทำดี
มากินข้าวกัน
ปลาที่ มันเป็นแจ่วเว้ย
อาจจะจกปลาให้ดู นี่ นี่ เครื่องเคียงเขามีเยอะอะ เนี่ย จิ้มเนี่ย นะ เครื่องเคียงมีเยอะ ชิมนะ อร่อยไหม อืม อืม คลุกแล้วค่ะ กุ้ง คลุกแล้วค่ะ ค่ะ ต้อง จิ้มรสแซ่บ เราอิ่มกันแล้ว เราจะไปต่อ น้ำตกวังก้าเหลืองแง่ กำลัง กำลังเดินทางไปน้ำตกวังก้าเหลือง ตกลงกันไม่ได้ว่าจะไปไหนดี สรุปน้ำตกวังก้าเหลือง
ต้องไปเล่น
มันต้องเล่น ไปแล้วมันต้องเล่นเนี่ย
มีกางเกงไป
เออ ไปซื้อเขาสิ
หยุดเดิน
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตกวังก้าเหลือง มันฮอตฮอตฮอต
วัดดงมะเขือ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว น้ำตกวังก้าเหลือง
มา ทำส้มกัน
ชุดไม่พร้อมกันเลยอ่ะมา มีขายเปล่า
ทำไมอยากจะให้ใส่แค่เสื้อในเกงในเล่นไง
อืม นู่นไง
ไหนทางไหน
เดินไปทางไหนพี่
อ๋อเออใช่ ตามปลา บอยเดินตามปลาลงไป
เสียค่าเข้านู่นไงพ่อมายัง เนี่ยแค่ตรงนี้เอง ไม่มีไม่ได้มาแล้ว อ่ะปออ่ะฟังไป เสียเสียค่ะ เขียนชื่อพร้อมเบอร์โทรบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีผู้ชายมาคนหนึ่งนะคะเขากำลังจอดรถค่ะ เฮ้ยเขามีไอ้นี่ด้วยเนี่ยพญานาคอะไร ไม่มีอะไรเลย โอ้สามสิบปีแล้ว พี่พลอยู่ไหนอะตอนเนี้ยลุงพลอยู่ไหน นี่เตยถ่ายรูปสิเนี่ย เนี่ยวังกะเหลืองเนี่ย ว้าวนั่นไง ไหวพักก่อน มีที่นั่งไหม นี่ ยายไม่ไหวยายกิ้งลงไปก่อนงั้นอ่ะ เฮ้ยดึงแม่ใหญ่ไว้ ดึงแม่ใหญ่ไว้
ไป นู่นไปทางนู้น
เนี่ยปูนาทำอะไรเนี่ย
อืม
ยายเขาให้เช่า
ได้
อืมอันนี้ยายเขาให้เช่า
ยายเขาให้เช่าคือ
ยก
ยายเป่านี่ยายยังปั๊ม
ไปไม่ได้วะเขาไปไหนวะ
นู่นไง พ่อ
ต้องลงทาง
นี่แหละนั่งนี่แหละ
เนี่ยนั่งตรงนี้แหละ
เออตาคนเนี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่งขอบนี่แหละ
แม่นั่งเถอะเดี๋ยวหนูจะไปกันเอง
นี่นั่งขอบนี่แหละ
อืม
เออนี่แหละนะ
ขอบนี่เลยเหรอ
ใช่นั่งตรงนี้แหละโอเค
นั่นแหละเอาเลย อ้าว
เออ
โอ้น้ำตกไปอยู่ทางโน้น
ตรงนู้นหนุนหนุนต้องไปทางนู้นอีกไม่เอา
ก็ยังว่ายังไงไม่ถึง
เอาแค่นี้แหละ
อืม
ไม่ใหญ่เดินไม่ไหว เดี๋ยวไว้พามาใหม่ อ่าเขาไปกันละ แล้วก็อยู่ นี่ผู้เฒ่านั่งนี่ เขาจะถ่ายคนเดียว ทำไมเล่นน้ำทำไมไม่ลงเลยล่ะ วังลื่นนะอ่ะ
แม่ถ่ายด้วยเนี่ย เนี่ยหนูจะนั่งตรงเนี้ย
กล้องแม่กันแล้วกันจะส่งให้ โอเคถ่ายรูปก่อน
อ่ะเอาอีกอ่ะเอาอีกอ่ะ แวะไปเรื่อยนะ เฮ้ยไม่เปียกเดี๋ยวให้นั่งกระบะให้นั่งหลังนะ เดี๋ยวให้นั่งให้นั่งหลังนะ ขึ้นทางนี้ขึ้นมา ไปไปไปจบจบ อืมอ่าอ่าอ่าปิดคลิปปิด โอเคไปกลับ
ไป <laughs> ดูแต่ละคน
นี่ขนาดไม่ได้เตรียมพร้อมนะเนี่ย
เออไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยนะ
ต้องเตรียม
โอเค
แม่มาเร็ว
อ่ะ
เฮ้ย
แม่มาจับแม่ใหญ่
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวที่ประเด็น
บาย
เห็นปวด
เอาไปนั่งก่อน
ปวดปวดขาจริง
นั่ง นั่งตรงนู้นก่อน เออ เอานั่งพักก่อน
นั่งได้แล้วข้างบนเนี่ย
เออ นั่งข้างล่างก็ได้ ไม่ขึ้นข้างบนก็อ่ะ
เออ
นี่ตรงนี้ก่อน
เนี่ยนั่งข้างล่างเนี่ย
พักก่อน ไป
อ่า
โอเค ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ บาย